เออ <coughs> คนกับสัตว์มันต่างกันตรงไหน คนกับสัตว์มันต่างกันตรงไหน เรามีกายมีใจเหมือนเรา มีความอยากมีอะไรเหมือนเราหมดฮะ ดูป้ายเมื่อเช้าผ่านอ่านดูป้ายมาฉัน ฉันมั่นท่านว่า ใจคนนี้ ถ้าไม่ภาวนาการภาวนาแปลว่าทำให้เจริญทำให้งอกงามทำให้ดีขึ้น มันไม่ต่างจากสัตว์ นะ สัตว์เวลามันทำบาปมันก็ทำได้ในระดับหนึ่งแต่มนุษย์เนี่ย เวลาทำบาปเนี่ยโอ้โหทำได้เยอะใช่ป่ะ เวลาจะมันจะฆ่ากันเนี่ยมันก็ฆ่าได้ทีละอันทีละตัวใช่ป่ะแต่มนุษย์เราสร้างเครื่องมือมาสร้างทีงสูมาสร้างระเบิดมาเนี่ยตายเป็นเบื่อใช่ป่ะ สามารถที่จะฆ่าได้เยอะเพราะนั้น มนุษย์เรานี่จะจะทำบาปได้เยอะ เพราะนั้นมนุษย์เรานี่ถ้าไม่ฝึกจิตฝึกใจไม่พัฒนาใจจะทำบาปมหาศาล พอทำบาปแล้วมันก็จะไปไงตายแล้วมันก็จะไปไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว นะ อันนี้มันจะต่างกันตรงนี้แหละ แต่มนุษย์นี่มีไอ้สัตว์นึงจริงๆเนี่ยมันมีสัญชาตญาณ ดีกว่ามนุษย์นะมนุษย์เกิดมานี่ต้องให้พ่อแม่เลี้ยงกี่ปีอะ ถ้าถ้าคลอดมาปั๊บทิ้งเลยเนี่ยตายครับ แต่สัตว์นี่ปั๊บคลอดมามันไปเดินได้จะได้ไปหากินหาอยู่ได้แหละ เลี้ยงตัวเองได้ เขาเรียกสัญชาตญาณเวลามันเจ็บป่วยมันก็ไปหาหญ้าเยอะมา ใช่ไหมอย่างเด็กเจ็บป่วยเป็นไง ถ้าไม่รู้จะพ่อแม่มาไปหามาก็ตายเปล่าซ้ำ มันก็จะต่างตรงนี้สัญชาตญาณมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องพัฒนาและมนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียวแต่จึงยังมีสัตว์โลก นอกจากมนุษย์สัตว์มันก็มีเทวดามีพรหมข้างล่างลงไปก็มีเปรตอสุรกายสัตว์นรก ซึ่ง ทุกข์ยาก กว่าเยอะ ข้างบนก็สุขแต่ก็สุขแบบกายแต่ไม่ได้สุขใจ เพราะยังมีกิเลสอยู่ เพราะนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์พิเศษที่สามารถที่จะพัฒนาจิตใจให้มีความสุขทางใจได้ ส่วนใหญ่เรามองแต่ความสุขจากการมีวัตถุ วัตถุนี่ให้ความสุขเล็กน้อยพระเจ้าบอกว่าให้ความสุข เสี้ยวที่สิบหกก็คือหนึ่งในสิบหกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแค่นั้น ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุก็คือความสุขจากใจ มันให้ ความสุขถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือก็คือต้องสร้างสติ สร้าง สมาธิปัญญาขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเริ่มจากสตินะ พระเจ้าท่านก็บอกถ้าใครมี ถ้ามีสติก็แสดงว่ามีบุญอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการทำบุญที่ดีที่สุดก็คือให้มีสติ อย่าเผลอเผลอปั๊บมันก็ไปคิดนู่นคิดนี่คิดไม่ดีปั๊บก็ก็สร้างเขาเรียกอะไร มโนทุจริต <laughs> ไม่ใช่มโนสุจริตก็คือกรรม กรรมทางใจ กรรมทางใจนี่ร้าย เพราะนั้นต้องควบคุม เพราะคิดไม่ดีมันก็ต่อไปก็จะพูดไม่ดีทำไม่ดีตามขึ้นมา แต่ถ้าคิดดี มันก็พูดดีทำดีมันก็เป็นบุญ ทั้งหลายแหละ เพราะนั้นเรื่องของใจก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมนุษย์และใจไม่ตาย กาย กายมันตาย เมื่อรู้ว่ากายมันตายต้องเสื่อมสลายทำไมบำรุงอะไรมันมากมายไอ้ใจไม่ตายแล้วไม่บำรุงเนี่ยในความ ความอะไรความอะไรก็เรียกอวิชชาความโง่เขลาไม่ปิดบัง เพราะใจเรามันมีอวิชชาเข้ามา เข้ามา นั่นด้วยเพราะธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ เมื่อเมื่อเป็นผู้รู้ใจเป็นผู้รู้กายผู้ไม่รู้ก็เลยเข้ามาแฝงด้วยเข้ามาเป็นพวกกัน ก็เหมือนเราก็มีมีรักก็ต้องมีชังใช่ป่ะมีแต่รักอย่างเดียวมีไหม ไอ้ชังอย่างเดียวก็ไม่มีใช่ไหมมีรักรักชังชังมันก็คู่กันของคู่โลกนี้เป็นของคู่ นะ แต่ถ้าอยากจะได้เดียวเดียวคือสุขแท้ๆเดียวเดียวก็ต้องไปอีกโลกหนึ่ง แต่แต่แต่ต้องอาศัยโลกนี้ใช่ไหม ก็อาศัยพุทโธเนี่ยแหละมันจะไปโลกที่เรา สุขที่แท้จริงพุทโธพุทโธเป็นเบื้องต้น ต่อไปก็ทำนะ เพราะนั้นเวลาทำงานทำการไปเรียนเรียนหนังสือก็ต้องฝึกจิตฝึกใจไปด้วย พัฒนาไปด้วยไม่นั้นเดี๋ยวมันก็เบื่อเบื่อก็ไม่อยากเรียนไม่อยากอะไรไม่อยากทำงานแต่อยากได้เงินทั้งหลายแหละอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เลยเป็นอย่างนั้นวันนั้นก็ต้องฝึกไปด้วยพุทโธพุทโธไปด้วย เวลาเดินทางอะไรต่างๆ พุทโธพุทโธไปด้วยนั่งเรียนก็ พุทโธไปด้วยระลึกพุทโธพุทโธไป เพราะนั้นเรามีสติปั๊บอาจารย์พูดมาเราก็ เราก็ได้ เราก็ จำได้พอจำได้เราก็เข้าใจครับเมื่อเข้าใจแล้วเอาไปใช้ได้เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรได้ตามจำจุดมุ่งหมายของการศึกษา ถ้าจำไม่ได้มันก็จบแล้วใช่ป่ะจำไม่ได้มันก็ทำอะไรได้ไม่ต่อ อันนี้จะจำได้ดีก็ต้องแน่ต้องมีสติ เพราะว่าเวลานั่งนั่งทำงานเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวไปแล้วไม่จิตไม่อยู่กับงานงานก็ไม่ได้เรื่องแล้วก็เบื่อ ใช่ไหมเวลาเรียนหนังสือก็เหมือนกัน เพราะนั้นเราเกิดมาเพื่อฝึกตัวนี้ อย่ามัวทำงานเพลินเพราะนั้นต้องทำควบคู่กันไป หรือเรียนหนังสือเหมือนกัน ก็อย่าแต่เรียนแต่เรียนอย่างเดียวก็ต้องฝึกจิตฝึกใจไปด้วยจะได้มีความสุขกับการเรียนเห็นไหมไม่มีความสุขหรอกมีแต่ความทุกข์ทำงานก็เหมือนกัน ก็วันนี้ไว้แค่นี้ เออพอดี วันนี้เขาจะเชิญ รูปหลวงตาไปประดิษฐ์ที่นู่น หลวงตาก็ถือเป็นสัญลักษณ์ ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ เพราะเป็นตัวตัวอย่างที่ดีที่สุดจากมนุษย์ธรรมดา ก็สามารถพัฒนาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นที่รักของเทพเทวาทั้งหลายแหละ เพราะนั้นก็เราก็เอาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอนุสติ ให้เราลึกถึง ทำเราก็ทำงานคุณดีไม่ใช่เกิดมาเพื่อทำบาป ว่าทำบาปมาแล้วผลของการทำบาปมันก็จะ ทำให้เราแย่ นะ รับผล ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา โย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินะสาตุมาเตภวะ วันตารายโย สุขี ทีกายุโกภาวะอภิวาทานาสี ลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วะทันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวะสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสที
ภาวันตุเต